สวัสดีค่ะ จากร้านสะพานบุญค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับเครื่องกฐินให้ทุกๆท่านได้ฟังกันนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสินค้า การจัดกฐินค่ะ ลองรับชมรีวิวของลูกค้าแต่ละท่านที่ส่งมาให้ร้านนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ หลายๆท่านก็จัดแตกต่างกันคนละสไตล์ แต่ว่าพื้นฐานที่เหมือนๆกันในทุกๆคนก็คือจะต้องมีของหลัก และก็จะต้องมีบริวารกฐิน ในส่วนของของหลักที่จำเป็นในกองกฐินนั้น ได้แก่ ผ้าไตร บาตร ตาลปัตร ย่าม เทียนปาติโมกข์ แล้วก็ธงกฐินนะคะ ที่เหลือนอกเหนือจากนี้ไปก็จะเรียกว่าเป็นบริวารกฐินค่ะ และลูกค้าบางคนก็จะ นำเงินที่จะถวายวัดมาในรูปแบบที่สวยงาม เช่นทำเป็นนกยูง ทำเป็นรูปธรรมจักร ทำเป็นรูปล่ม เป็นต้นค่ะ มาดูรายละเอียดของหลักกันค่ะ ผ้าไตร ผ้าไตรเนี่ยมีหลายเกรดหลายแบบหลายสีนะคะ ถ้าเป็นพระทั่วไปเราก็สามารถถวายเป็นผ้าไตรได้เลย มีทั้งผ้าไตรโทเร ผ้าไตรมัสลิน ซันฟอร์ไลท์ มีหลายเนื้อผ้าค่ะ ลองเลือกหากันดูในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นพระป่าจะต้องใช้ผ้าสีขาวค่ะ แล้วก็มีเข็มด้ายอุปกรณ์ตัดเย็บ รวมถึงสีย้อมผ้าเพื่อให้ท่านไปทำเองนะคะ ตรงนี้ อันนี้สำหรับวัดป่า รีวิวลูกค้าที่ถวายประเภทวัดป่าก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นผ้าขาวค่ะ ในส่วนของสินค้าที่ปักชื่อได้ก็นิยมปักเป็นที่ระลึกในงานทอดกฐิน ชื่อเจ้าภาพ แต่บางคนก็จะปักเป็นอุทิศให้ผู้ล่วงลับนะคะ สินค้าที่ปักได้ก็จะมีสัปทน ตาลปัตร ย่าม หมอนอิง คำที่จะปักก็ตามที่แจ้งนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชื่อเจ้าภาพ แล้วก็เลือกสีเลือกลายได้ค่ะ ส่วนลายที่ขายดีที่สุดก็จะเป็นประเภทธรรมจักรพระพุทธเจ้าประมาณนี้นะคะ ในส่วนของสัปทนก็จะมีหลายเนื้อผ้าค่ะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ ตาลปัตร ย่าม หมอนอิง จะมีลายลิขสิทธิ์ของช่างให้เลือกด้วยค่ะ ในแต่ละช่างก็จะมีลายที่แตกต่างกันไปนะคะ สามารถดูรายละเอียดราคาและก็รูปแบบของแต่ละช่างได้ที่เว็บไซต์ร้านสะพานบุญได้เลยนะคะ ในช่วงกฐินเนี่ยงานปักจะเยอะ ดังนั้นจะต้องรบกวนลูกค้าให้แจ้งล่วงหน้าเนิ่นๆ เพราะบางคนมากระชั้นชิดก็ปักไม่ทันค่ะ ต่อไปมาดูของที่จำเป็นอีกอย่างก็คือบาตรนะคะ นิยมบาตรสแตนเลสค่ะ บาตรจริงๆแล้วมีหลายแบบ มีทั้งบาตรเหล็ก บาตรสแตนเลส แล้วก็มีประเภทงานถักแฮนด์เมดสวยงามค่ะ ต่อไปเป็นเครื่องมือช่างค่ะ ได้แก่เลื่อย กบ สิ่ว ขวาน ค้อน จอบเสียมประมาณนี้นะคะ สำหรับพระที่เอาไปทำซ่อมแซมบำรุงวัดต่างๆค่ะ จะอยู่ในกองกฐิน ต่อไปอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเทียนปาติโมกข์ค่ะ ความหมายก็คือให้มีแสงสว่างในชีวิตนะคะ อาจจะเป็นเทียนขี้ผึ้ง หรือว่าเทียนขาว หรือว่าเทียนลวดลายต่างๆก็ได้ค่ะ นอกจากนี้ก็จะต้องมีสังฆทานนะคะ เพื่อที่ถวายพระสงฆ์ บางคนก็จัดเป็นรูปแบบฉลอม หรือบางคนก็จะเป็นถุงเงินถุงทองแล้วลูกค้ามาจัดเองก็ได้นะคะ ที่ร้านก็มีให้เลือกหลายแบบค่ะ ต่อไปอีกอย่างนึงที่สำคัญก็คือธงกฐินค่ะ ประกอบไปด้วยมัจฉาจระเข้เต่าตะขาบ รายละเอียดของสินค้าธงสี่ผืนนี้นะคะ มันก็จะมีรายละเอียดอยู่แต่ว่าเดี๋ยวขอแจ้งในหัวข้อถัดไปแล้วกัน เพราะว่าจะค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ต่อไปมาดูในส่วนของบริวารกฐินกันค่ะ บริวารกฐินก็คือเครื่องใช้พระสงฆ์ค่ะ เช่นที่นอนหมอนมุ้ง ปิ่นโต ร่ม กระโถน รองเท้าจัดเหมือนเครื่องบวชพระใหม่เลยค่ะ เพียงแต่ว่าในกองกฐินเนี่ยจะไม่มีเสื้อนาค ผ้านุ่งนาค เข็มขัดนาค แล้วก็ไม่มีพวกกรวยอุปัชฌาย์ ไม่ต้องมีแพรขมา ไม่ต้องมีต้นเทียนบวช แต่ก็มีพวกครอบไตรขาตั้งตาลปัตร เหมือนกันเลยค่ะ กับเครื่องบวชพระใหม่นะคะ ในส่วนของครอบไตรก็มีหลายแบบหลายรุ่นเลยค่ะ แต่สีที่ขายดีที่สุดก็คือสีทองค่ะ ต่อไปเป็นบริวารกฐินประเภทของใช้วัดค่ะ ได้แก่พวกอาสนะที่นั่งพระสงฆ์ ธูป เทียน สายสิญจน์ เครื่องใช้วัดต่างๆ บางคนก็ถวายของสวยงามได้เช่นพุ่มเทียนค่ะ นอกจากนี้ก็นิยมถวายในช่วงในช่วงกฐินนะคะ ก็จะเป็นหนังสือธรรมะค่ะ นักธรรมต่างๆ เครื่องใช้สแตนเลสต่างๆ สำหรับวัดค่ะ เช่นตะเกียงที่แขวนมาลัย หรือว่าเป็นพวกเครื่องทองเหลืองก็มีนะคะ จะเป็นพวกเรือหงส์ แจกันทองเหลือง กระถางธูปทองเหลือง หรือว่าจะเป็นพวกตู้บริจาคก็ได้ค่ะ นิยมทำบุญร่วมกันในกองกฐินใหญ่ๆค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นตรงนี้นี่ไม่ได้เป็นส่วนที่ว่าจำเป็นจะต้องถวายนะคะ เพียงแต่เป็นส่วนเพิ่มเติมค่ะ นอกจากนี้อาจถวายพวกเครื่องใช้วัดทั่วไป เช่นที่กรวดน้ำ พาน ผ้าห่มพระประธาน พระพุทธรูปต่างๆ เป็นต้นค่ะ ต่อไปมาดูในส่วนของอุปกรณ์ติดเงินกฐินกันค่ะ บางท่านก็เอาแบบง่ายๆใส่ซองนะคะ แต่ลูกค้าบางคนก็จะอยากเพิ่มระดับความสวยงามขึ้น เช่นใส่ในตุง หรือว่าประดิษฐ์เป็นดอกไม้ต่างๆค่ะ แล้วก็ปักบนต้นหญ้าคาที่วางขาเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วใส่ในถังนะคะ แต่บางคนอยากอัปเกรดขึ้นไปในความสวยงามก็เป็นพวกร่มนกยูงต่างๆได้ค่ะ ลูกค้าบางคนก็จัดมาในธีมของนกยูงเลย เช่นแบบนี้ค่ะ เป็นย่ามตาลปัตรหมอนอิงนะคะ เป็นรูปนกยูงทั้งหมดเลย หรือบางคนก็มาในแนวของธรรมจักรนะคะ ก็จะเลือกสินค้าประเภทตาลปัตรครอบไตรย่ามเป็นรูปธรรมจักรทั้งหมดเลยค่ะ รวมถึงอุปกรณ์ติดเงินกฐิน ก็ปักบนธรรมจักรด้วยค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างของพญานาคนะคะ ลูกค้าบางคนจัดครอบไตรพญานาคแล้วก็ปักหมอนอิงย่ามตาลปัตรทุกอย่างเป็นธีมพญานาคทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างลูกค้าที่จัดในแนวพญานาคนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีพวกร่มเงินร่มทองที่สวยงามค่ะ ลูกค้าสามารถแม็กเย็บเรียงลงมายาวๆได้เลยนะคะ ก็จะได้ปริมาณเงินที่เยอะค่ะ นอกเหนือจากเงินที่ติดร่มไม่หมดแล้ว ลูกค้าก็ใส่ซองได้ค่ะ นอกจากที่กล่าวมาทั้งหมดก็จะมีงานไม้ประเภทอื่นๆด้วยนะคะ ที่เป็นงานไม้ประเภทสวยงามแฮนด์เมด มาเลือกชมได้ที่ร้านสะพานบุญค่ะ และที่ร้านก็ยังมีประเภทต้นโพเงินโพทองด้วยนะคะ สำหรับติดแบงก์กฐินค่ะ มีหลายรุ่นหลายขนาดหลายสีเลยค่ะ ต่อไปเป็นอุปกรณ์จัดสถานที่สำหรับงานทอดกฐินเพื่อเพิ่มความสวยงามค่ะ ก็ได้แก่ประเภทธงราวสายรุ้งลูกโลกพวงมโหตร อันนี้เป็นตัวอย่างสินค้าและก็มีรีวิวตัวอย่างลูกค้าที่จัดงานด้วยพวงมโหตรเพดานกฐิน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สุดท้ายแล้วก็จะมีของที่เป็นของฝากสำหรับแขกที่มางาน เช่นด้ายผูกข้อมือ พวงกุญแจ ธงมัจฉาจระเข้ขนาดเล็กสำหรับไปประดับที่บ้านประดับที่รถนะคะ สนใจสินค้าอะไรเกี่ยวกับเครื่องกฐินก็สามารถดูที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะคะ หรือว่าสอบถามที่ไลน์ร้านสะพานบุญได้เลยค่ะ ยินดีให้บริการนะคะ สินค้าของเราเนี่ยมีหลายประเภท โดยเฉพาะลูกค้าที่ชอบความสวยก็แวะมาชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ